ตอนที่สองร้อยแปดสิบสอง ไป่หลิง ทุกคนต่างก็คิดไปต่างๆนานาว่าจิ้งจอกพันหน้าจะมีหน้าตาออกมาแบบไหนแต่เมื่อพวกเขาเห็นจิ้งจอกพันหน้าเข้าจริงๆพวกเขาก็ยังคงประหลาดใจ ผิวขาวผ่องราวกับหยกผมที่ดำขลับเอวคอดกิ่วขาเรียวขาวนี่ยังไม่ใช่แค่นั้นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือใบหน้าที่ดูไร้จุดบกพร่องราวกับเป็นผลงานชิ้นเอกจากสวรรค์ ใบหน้าที่งดงาม แน่นอนว่าถ้าไม่ใช่แบบนี้ทุกคนคงแปลกใจหน้าตาและรูปร่างของจิ้งจอกพันหน้านั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าโจซินเอ๋อเลย อย่างมากก็คงบอกได้แค่ว่าทั้งสองมีส่วนดีของตัวเองไม่ได้มีใครดีไปกว่ากัน สิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึงก็คือบรรยากาศรอบตัวนางที่ดูราวกับนางฟ้า มันต่างกันจริงๆโอเสินเฟิงอุทานออกมาจิ้งจอกน้อยที่อารมณ์ร้อนชอบทำร้ายผู้คนแต่กลับดูสงบเสงี่ยมได้ถึงเพียงนี้ มันเพราะความต่างนี้หรือเปล่าที่ทำให้ทุกคนไม่ทันตั้งตัว ผู้หญิงที่ดูร้ายป่าเถื่อนได้เปลี่ยนมาเป็นนางฟ้าที่ดูอ่อนแอมันทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง จางอยู่เองก็แปลกใจเขาเดาะลิ้นเพราะความแปลกใจที่มีคิดไม่ถึงจริงๆจิ้งจอกน้อยหลังจากที่เปลี่ยนร่างแล้วจะมีสภาพเช่นนี้ได้ ตอนนั้นจิ้งจอกน้อยก็ได้ลืมตาขึ้นมามันดูราวกับดอกไม้ที่ผลิบาน นางเอียงหน้าและมองไปยังผู้คนรอบๆและสุดท้ายก็มองไปที่จางอยู่แล้วพูดขึ้นเจ้าสำนัก การเปิดปากพูดนี้ทำให้ความสงบเงียบที่แผ่ออกมารอบตัวหายไปมันตัดกับลักษณะภายนอกของนางจริงๆใช่งดงามอย่างมากจางอยู่ยิ้มและมองไปที่จิ้งจอกพันหน้าจิ้งจอกน้อยยินดีด้วย ในที่สุดเจ้าก็ได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการ จิ้งจอกพันหน้าอยากจะทะลวงผ่านขึ้นมายังขอบเขตหลิงซวนและตอนนี้นางก็ได้ตามที่นางต้องการแล้ว นี่คุ้มค่าหรือจิ้งจอกพันหน้าเผยรอยยิ้มออกมาและมองมาที่จางหยูข้าโลภมากกว่านั้น นางต้องการจะทะลวงผ่านขึ้นมาขอบเขตหลิงซวนก็จริงอยู่แต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่นางต้องการจริงๆจิ้งจอกพันหน้ายินดีด้วยมังกรแดงและอินทรีปีกฟ้าพูดขึ้นมาพร้อมกัน ราชายินดีด้วยสัตว์อสูรตัวอื่นๆพูดขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมจิ้งจอกพันหน้าถึงได้ก้าวขึ้นมายังขอบเขตหลิงซวนได้เร็วนัก แต่นี่ก็เกิดขึ้นแล้วพวกเขาไม่อาจจะพูดอะไรได้นอกจากยินดี ตอนนี้นั้นฐานะของนางได้เพิ่มขึ้นไปอีกระดับ เจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามแต่เดิมที่คอยรักษาสมดุลกันนั้นตอนนี้มีแค่คนเดียวที่เหนือกว่าอย่างแท้จริงนั่นก็คือจิ้งจอกพันหน้า ตราบใดที่จิ้งจอกพันหน้ายังไม่เข้าไปในป่าหวงหยวนเขตลึกผู้ปกครองเขตมืดก็จะมีแค่คนเดียวซึ่งก็คือนาง ใช่สิจิ้งจอกพันหน้าข้าจำได้ว่าหลังจากที่เจ้าแปลงกายแล้วเจ้าต้องใช้ชื่อมนุษย์เจ้าจะใช้ชื่ออะไรโอเสินเฟิงถามด้วยความสงสัย อูชิงชวนพยักหน้าและพูดขึ้นมา ใช่สัตว์อสูรที่ขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนได้นั้นจะมีชื่อมนุษย์เผ่าจิ้งจอกก็ไม่น่าใช่ข้อยกเว้นไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าพวกเขาต่างก็ต้องการรู้ว่าจิ้งจอกพันหน้าจะเลือกใช้ชื่อใด จิ้งจอกพันหน้ายิ้มและพูดขึ้นมา เรามีแส้ของเผ่าจิ้งจอกอยู่แล้วบางทีอาจารย์โอและท่านอู่คงเคยได้ยินมาเราทุกคนจะใช้แส้ไปแต่หากไปไม่ถึงขอบเขตหลิงซวนก็มีแต่ใช้ได้แค่ชื่อเล่นมีแค่การขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนและกลายร่างเป็นมนุษย์เท่านั้นถึงจะใช้ชื่อของมนุษย์ได้ นางมีชื่อเล่นว่าจิ้งจอกพันหน้าและทุกคนก็เรียกนางแบบนั้นเมื่อร้อยปีก่อนท่านพ่อของข้าได้ตั้งชื่อให้กับข้าแล้วตราบใดที่ข้าขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้ข้าก็จะใช้มันได้ทันที เจ้ายังไม่ได้บอกนี่ว่าชื่ออะไรมังกรแดงกังวลนิดๆใช่บอกมาเถอะ เมื่อเห็นว่าทุกคนต่างก็สงสัยจิ้งจอกพันหน้าก็ยิ้มและพูดขึ้นไป่หลิงนี่คือชื่อที่ท่านพ่อตั้งให้กับข้า นางมองไปที่ผู้คนด้วยสายตาขี้เล่นในอนาคตจงเรียกข้าว่าไป่หลิง ไป่หลิงหรือจางอยู่ทวนชื่อและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มได้เราจะเรียกเจ้าว่าไป่หลิง ในหัวของจางอยู่นั้นภาพของสัญญาณพาได้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับแสงที่ส่องประกาย จากนั้นตัวหนังสือที่เขียนว่าไป่หลิงก็ปรากฏขึ้นในสัญญาก่อนที่สัญญานั้นจะหายไป จิ้งจอกพันหน้าไม่สิไป่หลิงได้ยินคำพูดของจางอยู่ก็เผยรอยยิ้มออกมา นางดีใจเป็นอย่างมากไม่ใช่เพราะนางขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนได้แต่เพราะนางได้กลายเป็นมนุษย์และเจ้าสำนักก็ชมนางว่านางสวย นางรู้สึกว่านางเข้าใกล้เป้าหมายตัวเองไปอีกก้าว